ท่านอ้น นุ่งโจงกระเบนเที่ยวชมงาน หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีพระราชวังพญาไท เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ เดินทางไปร่วมงาน หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีพระราชวังพญาไท ซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน ณ พระราชวังพญาไท โดยทางมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ได้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองพระราชวังพญาไทครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระคุณูปการของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านอ้น วัชรเรศร ได้นุ่งโจงกระเบน เข้าถวายพวงมาลัยพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก ก่อนเข้าร่วมชมนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนที่จัดขึ้นให้สัมผัสความงามในโซนต่างๆ